มาคลิปต่อเนื่องกันนะเอ้ย กินน้ำก่อน มากินผลไม้พี่น้อง ถาดสร้าง ชานม ผลไม้ถาดสร้างกล้วยกล้วยดู จัดให้สร้างกินนะ เฮ้ย จัดงามๆแม่มันจัดงามๆแตงโมแตงโม แตงโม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 ลูกโตๆนั่น ใครรับประทานถูกอกถูกใจ อหย่างอะ ก็ธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องกินขนมเส้นโอ้มันกินตำบักหุ่งมันก็ต้องมีขี้มูกตะเนาะ มากินผลไม้มาเถอะเนี่ย ที่ว่าจะกินอันใดก่อนพี่น้องกล้วยก็แซ่บเด้กล้วยกล้วย แตงโมก็แซ่บเด้แตงโม ที่แฮนจังไดก็ว่า กินแตงโมก่อนบ่มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเฮาต้องกินน้ำก่อน เออเออเออปัก ถุงใส่ขยะเฮาอยู่ไส เฮากินแล้วเฮาต้องใส่ขยะแล้วพี่น้อง คิดถึงค่ะ เบิ่ง ได้จัก10 นาทีบ่เนี่ย <coughs> ไม่ก็อยู่นี่ <laughs> สิร้องเพลงไปนำบ่สิร้องเพลงไปนำ อันคลิปตำบักหุ่งก็ลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาส่งท้ายปีเก่ากัน วันหยุดบ่ได้ไปไส กินฉลองอยู่บ้าน กับแม่กับน้องเนี่ย เบิ่งสถานการณ์หยุดสี่มื้อเบิ่งสถานการณ์ไปไสมาไส เนาพี่น้องเนาะ เว้าดูดูเด้อบ่ได้สิกิน จังว่าจักตอนใดสิกินว่าซั่น หวานหวานกินบ่สุภาพขอประทานโทษนะพี่น้องนะ แต่มันก็ต้องกินจังซี่เนาะ แตงโมก็ต้องกินจังซี่แหละพี่น้องมันแซ่บ บางคนกินในนำเด้ แต่ทางพี่กินในบ่เป็นนะ เฮ็ดถาช้างให้ลูกกินเด้อ เห็นลูกมักอัดคลิปนะ จัดถาช้างเลย การฉลองช้างเลยพี่น้อง ผลไม้ถาช้าง <laughs> อีฟ พีระดา ชาแนล มันก็สิมืดแน่บ่ มืดบ่ มืดบ่ มืดจักหน่อยบ่ มืดบ่ มาพี่น้องกินแตงโม มากินแตงโมกับกล้วยนำกัน ในอ่อนก็กินลงไปเลย ในอ่อนก็กินลงไปเลย ในแก่มันน่ะเอาทิ้ง อุ้ยหวานอีหลีพี่น้อง เบิ่งเสียงกินโลด ฟังเสียงกินว่าหวานปานใดเด้อ หวานหวานพี่น้องหวาน เบิ่งเอา ในเพิ่นน่ะ กินตำบักหุ่งแล้วกินผลไม้แล้วบัดนี้ หวานหวานหวาน อิ่มเลย กินคาบเดียวเท่าเสียงแรง กินอัดคลิปก็อิ่มแล้ว พี่น้องเอ้ย กินยังไง ไรนะ กินอัดคลิปก็อิ่มแล้ว <laughs> กินข้าวยามใด กินข้าวยามอัดคลิป <laughs> แต่ละมื้อ กินข้าวยามใด กินข้าวยามอัดคลิป อัดแล้วก็แล้วเลย <laughs> หิวแท้ หิวแท้ หิวอีหลี หิวอีหลี อันนั้น เอามือแกะใน แกะเม็ดมันออกเลยพี่น้อง บ่สุภาพ ขอประทานโทษ อุ้ย หวานอีหลีพี่น้อง ฉ่ำๆ เลย หวานๆ เลย เห็นว่าใส่เหล็กดัดฟันน่ะกินได้เด้อ ค่อยๆกินเด้อล่ะ <laughs> ค่อยๆกินเด้อล่ะ บ่อยากเสียเงินหลายนะ <laughs> บ่ได้เด้อ เห็นว่ากินได้ กินได้ก็ได้ <laughs> กินได้ก็ระมัดระวังในการกินเด้อ แบบว่า <laughs> มากินกล้วยวะเนี่ย กินกล้วย โอ้ กล้วยก็แซ่บเด้อพี่น้อง ไปซื้อกับน้องสาว น้องสาวพาไปซื้อ แต่น้องสาวไปบ้านแล้ว น้องสาวมีธุระ ก็เลยอยู่กับน้องชายกับแม่นี่น่ะ บอกให้หยัง บอกให้หยัง บอกซื่อๆนั่นล่ะ <laughs> นะ กล้วย กล้วยหอมพี่น้อง กล้วยหอม มันสิออกหวานๆ ส้มๆ จังหน่อย มันบ่ทันได้สุกหลายปานใดเนาะ ส่ำนี้ก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง เออ ส่ำเนี่ยเอาไปเฮ็ด เอ้ย แต่ว่าเอากล้วยนี่ไปเฮ็ดกล้วยบวชชีก็แซ่บเด้อเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขามักเอาเน้นกล้วยน้ำว้าดีกว่าเนาะ กล้วยน้ำว้าเฮ็ดกล้วยบวชชีอะแซ่บกว่า กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าถ้าทำของหวาน กล้วยบวชชี กล้วยน้ำว้าจะแซ่บกว่า แน่นอน แล้วแต่คนมักพี่น้อง แล้วแต่คนมัก แต่ข้อยส่วนมากเขาก็เอากล้วยน้ำว้าเฮ็ด มา มากินกล้วย กินกล้วย กินแตงโม กินน้ำชา ชานมชาเขียว มักชานมที่สุด ชานม ชานมมากกว่า มันก็แซ่บคือกันแหละ แต่มักชานมมากกว่า บ่มักแบบปั่นพร้อม อ้าว บอกเฮ็ดหยัง บอกซื่อๆ อีกอะ <laughs> บ่มักแบบปั่นเลยนะ มักแบบธรรมดาอะ ไม่หวานมาก มันมีรสชาติของชา ชาก็สิมีรสชาติของชานำไง ก็ขมๆ แน่เนาะ ดี บ่ต้องหวานมาก เพิ่นชงได้ หอมมันดี หวาน หวานหอมมันกลมกล่อมดี บ่หวานมาก รสชาติที่อีพีระดาชอบ อิ่มเลย อิ่มเลย สองคลิปนี่อิ่มเลย ฮอดมื้ออื่นเช้าเลยเบิ่งส่ง <laughs> มาโชว์กินชาซื่อๆ บ่คือ เดี๋ยวๆ โอ้ย สร้างว่า สิมีเค้กนำ กินหลายอย่างแท้ เอ้า มาแล้วก็ต้องกินให้มันหมดตั๊วเนาะ แม่นบ่ เพิ่งกินผลไม้ไป สิกินเค้กแล้ว แบ่ง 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 แบ่งกินก่อน ตัดเลย อันเค้กหน้าหายนะ <laughs> เค้กหน้าหายนะพี่น้อง เออ เบิ่งโลดว่าสิกินจักคำ คำบักใหญ่ๆ เด้อ แซ่บ นุ่ม ไม่หวานมาก ชอบ ชอบ นุ่มมัน หอมมันอีกแล้ว แซ่บพี่น้อง เค้กหน้าหาย หายเข้าปากกับท้องหมดแล้ว หายเข้าปากกับท้องหมดแล้ว หายเข้าปากไปแล้ว หายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว คำสุดท้ายพี่น้อง มันสิยาวโพดคลิปอะ <sighs> อิ่มขนาด อิ่มแท้ๆ ส่งท้ายปีเก่าครับผม ส่งท้ายปีเก่าเด้อ ส่งท้ายปีเก่า มื้ออื่นก็ส่งท้ายปีเก่ากัน ส่งท้ายปีเก่าสองมื้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้ออื่นน่ะ มื้อนี้ส่งท้ายปีเก่า 30 มื้ออื่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พรุ่งนี้วันเคาท์ดาวน์ พี่น้องเอ๋ย แซ่บตัวละเนาะ <laughs> แซ่บ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เบิ่งคลิปนำเด้อพี่น้อง ถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม ส่งท้ายปีเก่าครับ มากินกล้วยกับแตงโมเด้อ